ธนพงษ์ พูลนรพัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อหมอหนึ่งครับ ทำไมทำครอบฟันมันจะทำครั้งเดียวไม่เสร็จมันจะต้องนัดหลายครั้งนะฮะโดยปกติก็คือว่าการทำสร้างชิ้นงานสร้างครอบฟันอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำโดยตรงได้ในปากเราจะต้องพิมพ์ปากหรือแม้กระทั่งตอนนี้มีเทคโนโลยีการสแกนช่องปากเนี่ยเพื่อที่จะเอาออกมาสร้างโมเดลฟันของของตัวเราเองเนี่ยหรือของคนไข้เนี่ยข้างนอกปากแล้วก็ส่งไปให้แลบที่เขามีหน้าที่ในการผลิตชิ้นงานหรือครอบฟันตัวนี้ทำขึ้นมาแล้วก็ถึงจะส่งกลับตัวครอบมาให้เราเพื่อที่จะทำการยึดเข้าไปในช่องปากอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นว่า process ของในการทำพวกนี้มันจะมีขั้นตอนที่ ยิบย่อยหรือมากซับซ้อนขึ้นมากกว่าการอุดฟันเฉยๆอย่างเช่นการพิมพ์ปากหรือการสแกนด้วยเครื่องสแกนณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับการเทปูนการส่งไปให้ช่างพวกนี้ครับมันสามารถที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้ในทุกๆขั้นตอนซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นในขั้นตอนไหนบ้างในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นที่จะมาช่วยลดโอกาสเกิดความผิดพลาดในแต่ละขั้นตอนแต่ในหลายๆ ครั้งในบางครั้งมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ทำให้งานพวกครอบฟันหรือแม้กระทั่งครอบบนรากเทียมพวกนี้ครับบางทีมันต้องแก้ไขก่อนบางทีมันใส่ไม่ลงบางทีมันมีความไม่เที่ยงตรงหรือมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแต่ละ step การทำงานของการสร้างครอบฟันเนี่ยก็ ทำให้ในหลายๆ ครั้งครอบฟันก็อาจจะใส่ไม่ลงต้องมีการพิมพ์แก้ไขหรือครอบฟันที่ได้มาไม่มีความสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นักก็ต้องส่งไปปรับส่งไปแก้ก่อนดังนั้นครอบฟันโดยปกติแล้วนะครับมักจะมีความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเที่ยงตรงในทุกๆเคสหรือแม้กระทั่งในเคสเดียวกันคนเดียวกันอาจจะบางซี่อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับ